สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับคุณผู้ชมที่จะสอบเข้ารับราชการในสังกัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับ ครั้งนี้เนี่ยสอบรวมทั้งอบจ.อบต.และเทศบาลนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักตำแหน่งนายช่างโยธา นะครับ ซึ่งตำแหน่งนายช่างโยธาเนี่ยครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมเขารับบรรจุครั้งแรกถึง 1,040 อัตราเลยนะครับ 1,040 อัตราในคุณวุฒิปวช ปวท ปวส เป็นต้นนะครับ โดย ตำแหน่งนี้ใช้ คุณวุฒิในสายงานอะไรนะครับ แล้วก็ไปปฏิบัติงานเนี่ยไปทำหน้าที่อะไรบ้าง เรามาทำความรู้จักและก็เตรียมความพร้อมกันเอาไว้นะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ ในมาตรฐานกำหนดตำแหน่งนายช่างโยธานะครับ ตำแหน่งนี้นะครับอยู่ในสายงานช่างโยธา โดยเขาระดับที่เราสอบบรรจุเนี่ยนะครับในครั้งแรกเนี่ยเราสอบได้คุณผู้ชมจะไป ดำรงตำแหน่งนายช่างโยธาระดับปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็ถ้าเราเติบโตในสายงานก็จะไปเป็น นายช่างโยธาระดับชำนาญงาน นายช่างโยธาในระดับอาวุโสนะครับ ซึ่ง ลักษณะงานที่เราจะต้องไปทำงานไปปฏิบัตินะครับคุณผู้ชมสายงานนี้เนี่ย ก็เป็นตำแหน่งที่ปฏิบัติงานทางช่างโยธา ซึ่งได้แก่งานช่างสำรวจ ช่างรังวัด ช่างเขียนแบบ และงานช่างก่อสร้าง ซึ่งมีลักษณะงานที่ปฏิบัติค่อนข้างยาก เกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบด้านช่างโยธา การคำนวณแบบทางด้านช่างโยธา การควบคุมการก่อสร้างทางด้านช่างโยธา การวางโครงการก่อสร้างในงานทางด้านช่างโยธา การให้คำปรึกษาแนะนำหรือตรวจสอบเกี่ยวกับงานทางด้านช่างโยธา และปฏิบัติหน้าที่อื่นที่เกี่ยวข้อง นี่คืองาน พูดในลักษณะรวมๆโดยสรุปนะครับคุณผู้ชมในเรื่องของการทำงานของเรานะครับ ทีนี้นะครับ คุณวุฒินะครับเรามาดูคุณวุฒิของเราว่าเขาต้องการคุณวุฒิอะไรนะครับ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง คุณวุฒิอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้นะครับคำว่าอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือข้อใดข้อหนึ่งก็ได้นะครับ 1. ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันก็ได้ ในสาขาวิชาไหนบ้าง ในสาขาวิชาทางเทคนิค วิศวกรรมสำรวจ เทคนิควิศวกรรมโยธาก่อสร้าง เทคนิคสถาปัตยกรรมโยธาสำรวจ สถาปัตยกรรม หรือในสาขาวิชาหรือทางอื่นที่กจกทและกอบต.กำหนดว่าใช้เป็นคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งนี้ได้นะครับ นี่ในวุฒิปวชก็ได้นะครับ หรือ 2 ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ เทคนิคหรือคุณสมบัติ อย่างอื่นคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันนะครับก็เหมือนกันนะครับก็เหมือนกัน ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ ทางเทคนิควิศวกรรมสำรวจก็ได้นะครับเทคนิควิศวกรรมโยธาเทคนิคการจัดการงานก่อสร้าง เทคนิคสถาปัตยกรรมโยธาสำรวจก่อสร้างสถาปัตยกรรมช่างก่อสร้างช่างสำรวจช่างโยธาหรือในสาขาวิชาอื่นที่เขากำหนดก็ได้นะครับแล้วก็ 3 อาจจะได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปวส.ก็ได้นะครับ ในสาขาวิชาทางเทคนิควิศวกรรมสำรวจเทคนิควิศวกรรมโยธาเทคนิคการจัดการงานก่อสร้างเทคนิคสถาปัตยกรรมโยธาสำรวจ ก่อสร้างสถาปัตยกรรมช่างก่อสร้างช่างสำรวจช่างโยธาหรือในสาขาวิชาที่เขากำหนดก็ได้นะครับเพราะนั้น จะปวชหรือปวสในสาขาวิชาเหล่านี้ก็ได้นะครับปวทก็ได้แต่ว่าที่แตกต่างกันก็คือถ้าคุณผู้ชมใช้วุฒิปวสเนี่ยก็จะได้อัตราเงินเดือนที่สูงกว่าในระดับปวช ความก้าวหน้าความเติบโตในสายงานก็จะเร็วกว่านั่นเองนะครับเพราะนั้นในตรงนี้เนี่ยเขารับครั้งแรกเนี่ยนะครับพันกว่าอัตราเลยนะครับคุณผู้ชมและอย่าลืมนะครับเตรียมความพร้อมในการสมัครในช่วงเดือนมีนาคมนี้แล้วนะครับแล้วก็เตรียมอ่านหนังสือทั้งสอบทั้งภาคกภาคขภาคคเตรียมความพร้อมเอาไว้นะครับครั้งนี้รับเยอะแล้ว ครั้งแรกบรรจุไปพันกว่าอัตราเนี่ยถ้าคุณผู้ชมสอบผ่านเขาก็ยังขึ้นบัญชีเอาไว้2ปีถ้ามีตำแหน่งว่างที่ไหนต้องการตำแหน่งเพิ่มเติมเนี่ยก็จะทยอยเรียกเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับส่วนในตำแหน่งอื่นๆที่คุณผู้ชมสนใจเนี่ยกดติดตามกันเอาไว้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยมาเล่าให้ฟังหรือคุณผู้ชมอยากทราบว่าตำแหน่งไหน นะครับอยากทราบมาตรฐานตำแหน่งของตำแหน่งไหนก็อาจจะ แสดงความคิดเห็นหรือส่งข้อความกันมาไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวเราจะได้รวบรวมแล้วก็มาจัดทำคลิปในคลิปต่อๆไปมาพูดคุยกันต่อนะครับ